สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมวันนี้พัตเตอร์ TopCar นะครับ วันนี้ผมมากับ guest อีกคนหนึ่งก็คือเป็นช่างที่คอยตรวจสอบเบนซ์ให้เราอยู่ที่ตีนะครับ
ครับสวัสดีครับ
คือโดยปกติครับเราจะใช้ตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นตัวตรวจเช็คไมล์โดยใช้โปรแกรมจากทางเบนซ์ที่เราเรียกว่า Sentry ดูตัว VIN number นะครับ อันนี้เป็นเลขตัวถังของตัวรถ เลขตัวนี้นะครับเลขตัวถังแล้วดูเพจตัวถังของตัวรถ ตรงกันนะครับ เช็คได้เลย นะฮะ step แรกที่เราจะเช็คคือไมล์ตัวที่ขึ้นในโปรแกรมตัวนี้ ต้องตรงกับ ไมล์ที่ขึ้นบนหน้าจอของตัวรถ ไมล์เนี่ยจะถูกเก็บไว้ที่ตัวเรือนไมล์หรือแล้วคือคอพวงมาลัยของตัวรถพี่ตีก็จะเข้าไปแล้วครับเนี่ยตรงนี้ เป็นช่วง part หนึ่ง ของในโปรแกรม
นี่ครับเป็นเรื่อง
ตัวเลขไมล์ตัวนี้ครับจะถูกบันทึกไว้ในดูคอพวงมาลัย เห็นไหมครับอันนี้ถือว่าไมล์แท้ตรง อันนี้คือเป็นการเช็ค
สอง step
2 step ว่าชัวร์จริงๆว่ารถของเราไม่มีการกรอมาแล้วรถของเราเป็นทางไมล์แท้เท่านั้น มาครับต่อไปก็เป็น e-Cabi ของเรา
เลขไมล์ปัจจุบันที่อยู่หน้ารถนะครับมีการเปลี่ยนแปลงของเลขเรือนไมล์เนี่ย เลขตัวนี้จะต้องไม่ตรงกับเลขเรือนไมล์เพราะเลขตัวนี้มันจะอิงกับ คอกุญแจซึ่งได้ record เอาไว้แล้วว่าวิ่งไปปัจจุบันวิ่งไปเท่าไหร่ลึกๆเข้าไปในคอกุญแจนะครับว่า วิ่งไปเท่าไหร่ เหมือนเดิมแล้วก็เข้ามาที่ EZS ครับ
ZS เนี่ยก็คือส่วนหนึ่งของ part ของคอพวงมาลัยนะครับผม
คราวนี้เราก็มาดูว่าคอกุญแจอันเนี้ยเลข VIN number ตรงไหมก็ VIN number 207 4342F ซึ่งมันตรงกับตัวถังรถ โอเคคราวนี้เรามาดูเลขไมล์สุดท้ายที่ได้บันทึกไว้ก็คือ 56905 คันนี้เลขไมล์แท้ครับ
ก็สำหรับใครนะครับที่อยากเอารถเบนซ์มา service ก็เดี๋ยวผมจะให้พี่ตีแนะนำดีกว่าว่าพี่ตีจะให้เบอร์ติดต่อ ได้ยังไงมั่งเพราะพี่ตีก็รับ service รถเบนซ์ทุกรุ่นเลยครับผมดูแลให้ได้
อ่ะฮะก็เดี๋ยวผมจะ ลงนามบัตรเอาไว้ ทุกคันที่ออกจากผมเนี่ยผ่านทุกขั้นตอนอยู่แล้วตรงนี้รถใช้งานได้ดีช่วงล่างนิ่งเกียร์เครื่องเกียร์ปกติครับผม
ใช่ครับผมสบายๆ service กับทางพี่ตีทุกคนต้องสบายใจแน่นอนเพราะทางเรามีการตรวจสอบที่ แน่นอนแล้วก็เชื่อถือได้ลูกค้าเราซื่อสัตย์กับลูกค้าอยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วงเลยรถของเราได้มีมาตรฐานแล้วก็ผ่านการตรวจสอบทุกคัน ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ